สำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในขณะที่กำลังเจอศึกหนักครอบครองหุ้นสื่อไอทีวี ล่าสุดคุณพิธาก็ได้ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะสู้มั่นใจในหลักฐาน และมั่นใจในกฎหมาย และยิ่งเห็นความไม่ชอบมาพากล ยิ่งมั่นใจที่จะสู้ต่อทุกรูปแบบ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการโหวตนายกคนที่ สามสิบ อย่างแน่นอน และเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพิธาได้เดินทางไปปราศัยขอบคุณพี่น้องภาคเหนือ และที่จังหวัดลำพูน งานนี้ทำเอาฮือฮากันมาก เพราะมีป้าคนขายลอตเตอรี่ เดินเข้าไปหาคุณพิธา ระหว่างเดินทางไปสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี โดยป้าพูดขึ้นมาว่า คุณพิธาช่วยซื้อหน่อย จากนั้นคุณพิธาก็เดินไปชี้ที่ใบนี้ ป้าดูดีใจมาก จากนั้นคุณพิธาก็ได้ชวนป้ามาถ่ายรูปด้วยกัน เผื่อถูกรางวัลขึ้นมาจะได้มีหลักฐาน และเลขที่คุณพิธาซื้อก็คือ แปดหกสามหกสามศูนย์ นั่นเอง คาดว่าตอนนี้น่าจะเกลี้ยงแผงแล้วจ้า
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it.